หงส์ปืนล่าตัวโรมิโอ ลาเวีย คนนี้เล่นสไตล์ไหนเป็นตัวตัดเกมจริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้คลิปเดียวอธิบายให้จบเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับหัวข้อวันนี้คุยกันถึงโรมิโอ ลาเวียกำลังเนื้อหอมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลรุมแย่ง ข้อมูลวิเคราะห์สถิติละเอียดมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนครับ นี่เลยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia นะครับเป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับ มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 ครับ หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 ID Line ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เรามาอัปเดตข่าวกันก่อนละกันนะครับ เรื่องของโรมิโอ ลาเวีย มีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนครับ บอกว่าลิเวอร์พูลยังอยู่ในเกมไล่ล่าตัวนักเตะคนนี้จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ซึ่งโอเคล่ะลิเวอร์พูลอาจจะเซ็นมิดฟิลด์ไป 2 คนก็คืออเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์กับโดมินิกโซโบสไลแต่ก็ยังสนใจลาเวียเหมือนเดิม โรมาโนใช้คำว่าจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลยังกระตือรือร้นที่จะเซ็นลาเวียอยู่ แต่ก็มีชื่อของเคเฟรนตูรามอยู่ใน list ด้วย ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยโรมาโนบอกว่าก็ยังสนใจเช่นกัน แต่ความจริงจังของอาร์เซนอลอาจจะน้อยกว่าลิเวอร์พูลเพราะว่าตอนนี้โฟกัสของอาร์เซนอลอยู่ที่เดคเคนไรส์แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาลาเวียขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอปล่อยกรานิตชาก้าหรือโทมัสปาเตออกไปก่อน ถ้าปล่อยปาเตออกไปน่าจะเข้ามาร่วมวงแน่ แต่ว่าตอนนี้ปาเตก็ยังอยู่กับอาร์เซนอลเพราะฉะนั้นถ้าว่ากันตามตรงลิเวอร์พูลดูจะเต็งกว่า แต่อาร์เซนอลก็สนใจนะครับ ทีนี้ครับ คนพูดถึงกันเยอะว่าโรมิโอ ลาเวียเป็นกองกลางตัวรับเป็นตัวตัดเกม แต่ผมต้องบอกทุกคนแบบนี้ว่าจากที่เคยดูฟอร์มเด็กคนนี้มานาน เนื่องจากว่าตั้งแต่ซัมเมอร์เคยมีข่าวกับเชลซีนะครับ เพราะว่าเชลซีเนี่ยไปเอา scout คนเก่าของเซาท์แฮมป์ตันมา คนที่ดึงลาเวียจากซิตี้มาอยู่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็เลยไปตามดูฟอร์มมาเพราะมีข่าวกับเชลซีมานานมาก แต่เชลซีเลิกสนใจไปแล้วเพราะจะไปเอาไกเซโด จากที่ได้ดูฟอร์มมายืนตัวรับก็จริง แต่ไม่ใช่ตัวตัดเกมนะครับเพราะอะไรมาดูกัน ผมต้องบอกก็คือตำแหน่งของเขาเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 กึ่งเบอร์ 8 หนักไปทางยืนต่ำ จะเรียกมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวตัดเกมแน่นอน เวลาดูสถิติเรื่องของนักเตะตัวตัดเกมเนี่ย มันดูเป็นแค่ค่าเฉลี่ย ตัดบอลกี่ครั้งต่อ 1 เกมไม่ได้นะครับ เพราะว่านักเตะบางคนเนี่ยพยายามเข้าปะทะเป็นร้อย ตัวเลขเฉลี่ยออกมาเวลาสำเร็จมันก็เลยดูเหมือนเยอะ ถ้าจะดูว่าคนไหนตัดเกมเก่งจริงหรือเปล่า ให้ดูว่าพยายามกี่ครั้ง และสำเร็จกี่ครั้งโดนเลี้ยงผ่านกี่ครั้ง ของโรมิโอ ลาเวียเนี่ยพยายาม 92 ครั้งครับ โดนเลี้ยงผ่านไป 32 ครั้ง แล้วก็สำเร็จไป 60 ครั้ง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือโรมิโอ ลาเวียเนี่ยเข้าปะทะสำเร็จจริงๆนะ 65.2% นะครับ เป็นตัวเลขที่ดูเหมือนเยอะใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นเยอะขนาดนั้น ที่โหดตัวพ่อจริงๆของพรีเมียร์ลีกคือ 3 คนนี้ครับ เดคเคนไรส์ มอยเซส ไกเซโด แล้วก็ชูอัลปาลินยา 3 คนนี้คือตัดเกมโหดจริงๆ เพราะว่าพยายามต่อเกมเยอะ คิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมเยอะแล้วดูว่าสำเร็จกี่ครั้งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยดีทั้ง 3 คนนะครับ ยกตัวอย่างชูอัลปาลินยานะครับ คนนี้ปีล่าสุดกับฟูลแลมฟอร์มดีมากนะครับ เข้าปะทะสำเร็จถึง 147 ครั้งจาก 210 ครั้งคิดเป็น 70% เดคเคนไรส์เข้าปะทะสำเร็จ 79 จาก 98 ครั้งคิดเป็น 80.6% แล้วก็ไกเซโดเข้าปะทะสำเร็จ 100 ครั้งจาก 128 ครั้งคิดเป็น 78.1% ก็จะเห็นว่าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วจริงๆเนี่ย3คนนี้ตัวเลขดีกว่าโรมิโอ ลาเวียชัดเจน ส่วนการชิงจังหวะตัดบอลหรือที่เรียกว่า interception อันนี้ไม่ใช่การแย่งคาเท้านะ เป็นการตัดจังหวะในจังหวะที่คู่ต่อสู้นาย A กำลังจะส่งให้นาย B แล้วนักเตะคนนั้นชิงตัดบอลได้ก่อน อันนั้นคือ interception ของลาเวียเนี่ยอยู่ที่ 1.1 ครั้งต่อเกม เดคเคนไรส์นะครับ 1.7 ไกเซโด 1.5 ปารินยา 1.3 เพราะฉะนั้นว่ากันตามตรงถ้าเอาวันถึงเกมรับ ลาเวียไม่ได้เด่นเท่ากับไรส์ไกเซโดแล้วก็ชูอัลปารินยาขนาดนั้น สรุปก็คือไม่ใช่คนที่เล่นเกมรับขั้นเทพนะ ทั้งที่ยืนตำแหน่งกองกลางตัวรับ แต่เดี๋ยวจุดเด่นผมจะไปบอกอีกที แต่ถามว่าแย่ไหม 65% ถือว่าไม่แย่นะครับ ผมใช้คำว่าเกิน 60% มาได้ ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพียงแค่เกมรับอาจจะไม่ใช่จุดเด่นขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆคือนักเตะคนนี้แม้จะยังตัดเกมไม่ได้ปราณีตมาก แต่มีความกระตือรือร้น มีความขยัน มีความตั้งใจในการจะช่วยเกมรับนะ เพราะว่าสถิตินี้ครับ ถ้านับเฉพาะใน top five ลีกยุโรป เอาเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน 20 ปี แก๊ง U20 เนี่ย คนที่ชนะการครอบครองบอลตรงกลางสนามนะครับ โรมิโอ ลาเวียคือเบอร์หนึ่งของยุโรปเลยนะครับสำหรับนักเตะที่อายุต่ำกว่า 20 ปี เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ได้เกมรับขั้นเทพ แต่อายุยังน้อย พัฒนาได้อีกเยอะ แล้วมีความขยัน มีความตั้งใจ สามารถฝึกฝนเพิ่มเติมได้ในอนาคต ทีนี้ผมอาจจะบอกว่าเกมรับไม่ได้สิ่งที่ลาเวียเก่งที่สุด และจุดเด่นจริงๆของลาเวียคืออะไร ต้องบอกแบบนี้ จุดเด่นจริงๆของลาเวียก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวยืนต่ำที่คอยขึ้นเกม คอยช่วยทีมแกะ pressing สถิติจากออปตา บอกเลยนะครับว่าการสัมผัสบอลต่อเกมของโรมิโอ ลาเวียเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ไปทั่วสนามเลยแต่ส่วนใหญ่จะอยู่แดนกลางเพราะว่าโซนที่สัมผัสบอลมากที่สุดก็คือตรงกลางสนาม 10% กับ 9% เห็นไหมครับผมถึงบอกว่าคนนี้เล่นเป็นเบอร์ 6 กึ่งเบอร์ 8 จะเป็นตัวยืนต่ำไม่ได้ยืนสูงมากแต่ไปรับบอลไปเชื่อมบอลต่างๆพวกนี้ทั่วทั้งสนามเลยสำหรับโรมิโอ ลาเวียนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือให้ดูอันนี้ครับ ข้อมูลเนี่ยจากทาง Opta แล้วก็ Twitter Account Fan Man U The Devil's DNA เขาไปสรุปเป็นกราฟิกมาให้ดูแบบเข้าใจง่ายๆกราฟิกนี้คืออะไรจะให้ดูว่าการไปกับบอลของนักเตะคนไหนอะ แม่นไหมช่วยทีมได้เยอะไหมแกะ pressing ได้ดีขนาดไหนซึ่งกราฟิกตัวนี้มันมี4ช่องใช่ไหมครับมีอยู่4ช่องช่องซ้ายล่างคืออะไรซ้ายล่างก็คือไปกับบอลก็น้อย แล้วก็เสียบอลเยอะด้วย ขวาล่างคือไปกับบอลเยอะแล้วก็เสียเยอะ ซ้ายบนคือไปกับบอลไม่เยอะเน้นชัวร์ก็เลยเสียน้อยที่ดีจริงๆคือขวาบนก็คือพยายามไปกับบอลด้วยแล้วก็เสียบอลน้อยด้วยใครอยู่กราฟขวาบนได้เนี่ยแสดงว่าคุณมีทักษะในการแกะ pressing ได้ดีประมาณหนึ่งผมต้องบอกแบบนี้โรมิโอ ลาเวียไม่ใช่คนที่แบบโหเลี้ยงตะลุยหลบขั้นเทพนะแต่คนนี้กล้าเล่นเทคนิคดีคือตอนที่ผมดูลาเวียเล่นครั้งแรกผมนึกถึงเอาเปาป๊อกบาไปยืนต่ำอารมณ์ประมาณนี้นะครับสไตล์เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้เลี้ยงหลบแบบปีกนะแต่เวลาคนมาบีบเขาเขาพาบอลหลบได้แหวกพาบอลขึ้นหน้าได้พูดง่ายๆคือทักษะการแกะ pressing เนี่ยอันนี้คือจุดเด่นหลักของโรมิโอ ลาเวียซึ่งลาเวียอยู่ไหนชื่อของเขาอยู่ขวาบนครับ อยู่ขวาบนเห็นไหมลาเวียจะอยู่ใกล้ๆกับพวกลอฟตัสชีคฮาวิเอเลียตแบร์นาโดซิวาเควินเดอบรอยกรานิตชาก้าอิลคายกุนโดกันดังนั้นพอโรมิโอลาเวียมาอยู่ขวาบนเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเขาพยายามเอาบอลไปกับตัว carry บอลไปกับตัวเนี่ยเยอะนะแล้วก็ไม่ได้เสียบอลบ่อยขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดคุณพาบอลไปกับตัวเยอะแล้วเสียบอลเยอะเนี่ยมันจะมีใครบ้างมีบรูโน่กิลมาไรส์มีเจมส์แมดดิสันนะครับมาติอุสนูเนสอเล็กซ์อีโวบี้คอนเนอร์กัลลาเกอร์อาร์มสตรองดูสบิวรี่ฮอลโจวิลล็อกพวกเนี้ยอันนี้ไปกับบอลเยอะแล้วก็เสียเยอะ ส่วนคนที่อยู่ซ้ายบนก็คือไม่ได้เลี้ยงเยอะมากแต่ก็เน้นชัวร์เช่นจอร์จินโยรูเบนเนเวสคาเซมิโร่ส่วนคนที่อยู่ขวาบนเหมือนที่ผมบอกไปไปกับบอลเยอะด้วยโควาซิตเนี่ยไปกับบอลเยอะแล้วก็ไม่ได้เสียบอลเยอะมาก ของโรดี้กับฟาบินโยเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เลี้ยงบอลเก่งแต่ก็พาบอลไปกับตัวดีนะคือเหมือนที่ผมบอกไป stat ค่า carry เนี่ยก็คือการไปกับบอลมันไม่ใช่การ dribble หรือว่าการเลี้ยงผ่านเพราะฉะนั้นเวลาเห็นกองกลางตัวรับ stat ตรงนี้เยอะๆไม่แปลกเดคเคนไรส์ก็เป็นคนที่ทำตรงนี้ได้ค่อนข้างดีและนี่คือจุดเด่นของโรมิโอ ลาเวียแต่จุดสังเกตก็คือ จุดสังเกตก็คือของลาเวียเนี่ยจริงๆถ้าเกิดอยู่ขวาบนแล้วขึ้นไปสูงกว่านี้ได้อีกจะดีมากแต่ทำไมของเขาถึงไม่ได้สูงมากเพราะอะไรเพราะถึงแม้จะเสียบอลน้อยแต่ก็ไม่ใช่ไม่เสียเลยนะครับสถิติของโรมิโอลาเวียก็คือมีการจับบอลพลาดบวกเสียการครอบครองบอลต่อเกมเนี่ย 1.9 ครั้งพูดง่ายๆก็คือบางจังหวะเล่นเสี่ยงไปหน่อยถ้าเล่นเสี่ยงน้อยกว่านี้กราฟน่าจะสูงได้มากกว่านี้อีกแต่ผมย้ำอีกทีเด็กมันเพิ่ง19เด็กมันเพิ่ง19ในแง่ของการแกะ pressing คุณทำได้ดีขนาดเนี้ย เก่งเกินวัยนะเก่งเกินวัยมากๆแล้วก็เกมรับเหมือนที่ผมบอกไปอาจจะยังไม่ได้ขั้นเทพ ค่อนไปทางดีแต่ไม่ถึงกับดีมากแต่มันเพิ่ง19มันเป็นเพชรที่รอเจียระไนถ้าเอาไปฝึกกับโค้ชเก่งๆเนี่ยติวเกมรับให้ดีขึ้นติวเกมรุกให้เสียบอลยากกว่าเก่า ถือว่ามีแววมี potential ค่อนข้างสูงมากสำหรับโรมิโอลาเวียผมยังชอบเลยผมรู้สึกว่า ทีมไหนต้องการคนที่ไปช่วย build up เกมขึ้นเกมจากแนวรับเนี่ย คนนี้ดูจะตอบโจทย์อาจจะไม่ได้ตัดเกมขั้นเทพแต่อนาคตฝึกฝนเพิ่มเติมได้ทีนี้ครับถ้าถามผมว่าโรมิโอลาเวียเล่นคล้ายใครคือผมบอกว่าทักษะการครองบอลคล้ายปอลป็อกบาใช่ไหมแต่ป็อกบามันไม่ได้ยืนต่ำไงป็อกบามันเป็นเบอร์8กึ่ง10ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าถามผมจากที่ดูมานะครับผมว่าคล้าย2คนนี้ครับ อาบูดิยาบี้กับจอห์นโอบีมิเกลนะครับ คือทำไมผมถึงนึกถึง2คนนี้เพราะว่ามิเกลกับดิยาบี้เนี่ยอดีตนักเตะอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ย ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ยืนสูงมากเป็นเบอร์6กึ่งเบอร์8นะครับทั้งคู่เลยนะครับแล้วจุดเด่นของ2คนนี้คืออะไรดิยาบี้เนี่ยโหแข้งขายาวสเต็ปคลองบอลเลี้ยงบอลพริ้วมากคือถ้าดิยาบี้ไม่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานเผลอๆไปถึงเกรด A ด้วยซ้ำจอห์นโอบีมิเกลนะครับแต่ก่อนเล่นเบอร์10มาก่อนแล้วมูรินโญ่จับปั้นเป็นตัวรับแต่มันเขายังมี basic ในการครองบอลใช้สรีระความแข็งแกร่งของตัวเองได้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้น2คนนี้แย่งบอลยากแกะ pressing ค่อนข้างเก่งทั้งคู่แต่ถามว่า2คนนี้ตัดเกมเทพไหม ก็ไม่ได้ถึงกับเทพ2คนนี้ผ่านบอลเวอร์วังไหมก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โหเป็นระดับ pass master ลาเวียก็เหมือนกันสถิติของโรมิโอลาเวียเนี่ยเรื่องของการผ่านบอล key pass ก็ยังไม่ได้เยอะมากผมเลยมองว่าดูจากตำแหน่งการเล่นแกะ pressing ดีๆมีเทคนิคมีความสามารถเฉพาะตัวผมเลยรู้สึกว่าโรมิโอลาเวียคล้ายดิยาบี้กับจอห์นโอบิมิเกลอันนี้ในความเห็นส่วนตัวของผมจากที่รู้สึกนะครับ ทีนี้ครับพอเราได้รู้ถึงสไตล์การเล่นไปแล้วว่าเป็นยังไงมาดูกันหน่อยว่า ทีมไหนตอบโจทย์ในมุมของอาร์เซนอลเนี่ย ข่าวของโรมาโน่เขาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเสีย ปาเตหรือกรานิตชาก้าก็จะมาเอาโรมิโอลาเวียตอบโจทย์ไหมผมต้องบอกแบบนี้ ถ้าอาร์เซนอลได้เดคเคนไรส์แล้วพวกเขาปล่อยโทมัสปาเตจริงๆ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเดคเคนไรส์การันตีตัวจริงแน่นอน 100%แต่ข้อเสียคือ เอ้า ถ้าเดคเคนไรส์เจ็บขึ้นมา ใครจะแทนล่ะ ปาเตไม่อยู่ ถูกไหมครับ คุณจะไปฝืนกับเอลนินี่ต่อหรอ มันก็ไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นถ้าเสียปาเตไปได้โรมิโอลาเวียมา โอเคละเรื่องการตัดเกมอาจจะไม่ได้ดีเท่าโทมัสปาเต แต่เทคนิคในการขึ้นบอลจากแดนหลัง แล้วเวลาอาร์เซนอลขึ้นเกมเขาเล่นกันแผนหลัง 3 ถูกไหมครับ ก็คือ จะเป็นกาเบรียล ซาลิบา แล้วก็เบนไวท์ส่วนซินเชนโกหุบเข้ามาเป็น invert fullback คู่กับปาเต ให้คิดซะว่าขึ้นบอลกัน 5 คน 3 เซนเตอร์ กับ 2 ตัวที่อยู่ตรงกลางคือซินเชนโกกับเดคเคนไรส์ถ้าไม่ใช่ไรส์ก็ลาเวียจับลงตรงนี้ได้ มีการขึ้นเกมกัน 5 คน เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เกมรับขั้นเทพแต่ basic การขึ้นบอลดีแบบนี้มันช่วยให้อาร์เซนอลสามารถครองบอลเหนียวกว่าเดิม สามารถเล่นบอล possession ฟุตบอลได้มากกว่าเดิม มีมุมเหมาะสมที่จะเอาไหม ซื้อได้ซื้อได้แต่ไม่การันตีตัวจริงนะครับไม่การันตีตัวจริง เพราะดูแล้วต้องไปเบียดกับเดคเคนไรส์หนักมากๆ แล้วฟอร์มดูทรงเนี่ยน่าจะเบียดไรส์ยากหน่อย แต่ผมก็มองแบบนี้ครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าเอาลาเวียไปก็คงจะไม่ได้แทนแค่มิดฟิลด์ตัวรับฝั่งขวาอย่างเดียว สมมุติถ้าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกลงไม่ได้ บางทีมิเกลอาร์เตต้าอาจจะเอาลาเวียไปยืนคู่กับเดคเคนไรส์เลยก็ได้ ไม่ต้องเล่นแบบ invert fullback หลัง 4 แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นหลัง 3 ระหว่างเกมก็เล่นหลัง 3 ไปเลย 3 2 2 3 ไปเลย ยืนแบบนั้น ซึ่ง ถามว่าเล่นได้ไหม คุณดูเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เล่นมาแล้ว แล้วมิเกลอาร์เตต้าก็เป็นคนที่ได้ปรัชญาอะไรต่างๆ มาจากเป๊ปกวาร์ดิโอลาเยอะ จุดนี้ก็มองข้ามไม่ได้ สมมุติถ้าซินเชนโกลงไม่ได้ เป็นลาเวียยืนคู่กับเดคเคนไรส์ไปเลย ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ เพราะถ้าเกิดคุณจะไปคาดหวังให้ คีแรนเทนี่ที่มีความเป็นฟูลแบ็ก กับพอเล่นเซนเตอร์ได้บ้าง ให้เทียนี่หุบมาเล่นเป็น invert fullback อาจจะไม่ดีเท่าซินเชนโก้ไง คืออย่างซินเชนโก้ทีมชาติเขาเล่นมิดฟิลด์เวลาเขาหุบเข้ามาเขาถึงเล่นดีมาก แต่เทียนี่ถ้าให้มาเล่นตรงนั้นน่ะผมว่าอาจจะไม่ work เท่าซินเชนโก้ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจ ส่วนลิเวอร์พูล นะครับของลิเวอร์พูลประเด็นแรกเลยคือเรื่องของโควต้า homegrown นะครับ มันมีบทวิเคราะห์จากแฟนลิเวอร์พูลมาครับไมเคิลรีดนะครับแล้วก็โอ้โหคนแชร์คน retweet กันเยอะมาก สรุปเรื่องโควต้า homegrown ให้ดูกัน ในภาพเนี่ยคือนักเตะ non-homegrown เนี่ยได้มากสุดไม่เกิน 17 คนถูกไหมครับ ซึ่งในภาพมันเป็น 15 แต่จริงๆเป็น 16 แล้ว เพราะถ้าเกิดนับรวมโดมินิกโซโบสไลไปเป็น 16 นั่นหมายความว่าสล็อตนักเตะ non-homegrown คนที่ไม่ได้โควต้าเนี้ยเหลือแค่ที่ว่างเดียว แล้วที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีข่าวแค่จะซื้อมิดฟิลด์นะ ข่าวจะเอาเซนเตอร์สักคนหนึ่งก็มีเหมือนกัน บางทีถ้าไปเอาโรมิโอลาเวียที่อนาคตจะได้โควต้า homegrown แน่ๆ ตอนอายุครบ 21 เพราะว่าเขามาฝึกกับแมนซิตี้ตั้งแต่ปี 2020 แล้ว homegrown ได้แน่นอน เหลือแค่รอเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาโรมิโอลาเวียมาไอ้สล็อตตรงเนี้ยอันสุดท้ายเนี่ยไปซื้อกองหลังต่างชาติเก่งๆ ดีๆ ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งซีเรียสเรื่องโควต้า homegrown แล้วก็ชื่อชั้นเกรดของโรมิโอลาเวียเทียบกับ homegrown ที่ลิเวอร์พูลมีตอนนี้คืออย่างเคเดเฮอร์เล่นได้โกเมส เทรนต์ เฮนโด เคอร์ติสโจนพวกนี้โอเค แต่ริสวิลเลียม เนตฟิลิป เซฟฟันเดอร์เบิร์ดพวกนี้ ผมว่ายังไม่ดีพอสำหรับการเล่นชุดใหญ่ขนาดนั้นในมุมของผมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ลาเวียไปเนี่ยรออายุครบ 21 ได้เป็นโควต้า homegrown โอ้ช่วยลิเวอร์พูลได้เยอะมากๆในโควต้า homegrown อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของสไตล์การเล่นเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยถ้าไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องไปเบียดกับตรงฟาบินโยแล้วก็ไบเซติดนะครับที่เล่นเป็นกองกลางตัวรับตรงนั้นอยู่ แต่ก็จะมีดอกจันเล็กๆ ตรงที่ว่าพอเขาเล่นเกมรับไม่ได้เทพขนาดนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวจริงแทนฟาบินโยแทนไบเซติดและยืนคู่กับทางเทรนต์อาร์โนเกมรับจะหลวมหรือเปล่า เพราะเทรนต์ก็ไม่ใช่คนเล่นเกมรับดี เทรนต์เป็นตัววางบอลยาวแม่นมาก เพราะฉะนั้นถ้า partner ตัดเกมไม่ได้ จุดนี้เป็นจุดสังเกตเหมือนกัน เพียงแต่ผมมองว่าการที่ลิเวอร์พูลจะเอามิดฟิลด์ถึง 3 คนน่ะคงไม่ได้ fix ว่าไปแล้วต้องแทนคนนั้นเป๊ะๆอย่างเดียว ผมว่ามันดิ้นได้ มันหมุนได้ โอเคนะครับ เบื้องต้นถ้าซื้อมาก็เอามาแข่งกับฟาบินโยไบเซติดแต่ไม่ได้หมายความว่าลาเวียเล่นตรงตำแหน่งอื่นไม่ได้ อย่างเช่นตำแหน่งของเทรนต์ถ้าเทรนต์ลงไม่ได้เตียโกอัลกันตาร่าก็เจ็บบ่อย คุณจะเอาใครมาเป็นตัวบิวอัพตัวช่วยขึ้นเกม ลาเวียก็สามารถเล่นตรงนั้นได้เช่นกัน ผมเลยมองว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่ตอนนี้เวลาขึ้นเกมเล่นเหมือนหลัง 3 และกลางคู่เป็น 5 เนี่ย ลาเวียสามารถ cover ได้ ไม่ว่าจะเป็นกลางรับฝั่งซ้าย หรือกลางรับฝั่งขวา ผมก็เลยรู้สึกว่าอ้าวมันก็ make sense นะ ที่ทำไมอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลสนใจโรมิโอลาเวีย แต่ใครจะได้ถ้าให้วิเคราะห์นะตอนนี้ดูจากทิศทางข่าวของโรมาโน่เนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาไม่ต้องรอให้ขายใครลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าล่าตัว แต่ของอาร์เซนอลอาจจะต้องขายก่อน เพราะฉะนั้นถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลิเวอร์พูลดูภาษีดีกว่า แต่จะได้หรือไม่ได้ต้องรอดูกัน เพราะว่าเซาแธมป์ตันตั้งค่าตัวไว้ 50 ล้านปอนด์ต้องไปเจรจาต่อรองนะ ตกชั้นผมว่าน่าจะลดได้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไป ถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องคนคลั่งบอล by Petr Boat ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย